เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการเซตห้องในด่าน Border นะครับ ผมบอกกันเลยนะครับว่าที่ผมแนะนำไปอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้ตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันไหนที่คิดว่าดีเนี่ยสามารถดึงเอาไปใช้ได้นะครับ แล้วตรงไหนที่คิดว่าไม่ work ก็ไม่ต้องใช้ตามก็ได้นะครับ ผมเพียงแค่มาแนะนำเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับในด่านนี้ มากันที่ห้องแรกครับก็คือห้อง Armory นะครับ จุดแรกเลยผมจะพูดถึงจุด reinforce นะครับ ก็คือ สอง จุดนี้ reinforce ไปเลยนะครับ แล้วเราก็มา reinforce ในห้องเล็กนี้ครับหนึ่งแผ่นทำไมถึง reinforce ห้องเล็กนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันกันเอ่อ wallbang จากข้างนอกนะครับ เวลาเขาพัง barricade ได้เนี่ยเขาสามารถ ถ้าเราไม่ได้ reinforce ตัวนี้มัน wallbang นี่คือทะลุไปถึงห้องนี้เลยนะครับ เล็งมาถึงห้องเนี่ย จาก reinforce ตรงนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเรา reinforce ตัวนี้มันก็จะกันได้นะครับ และแนะนำให้เปิดตรงนี้นะครับ เป็นแนวยาวไปเลย ที่ให้เปิดตรงนี้ก็เพราะว่าคนที่เล่นห้องตรงนี้ห้องเล็กตรงนี้สามารถ aim คนที่เดินเข้ามาจาก Armory ได้นะครับ นึกสภาพคนเล่นฝั่งบุกนะครับ เวลาเขาบุกเข้ามาใช่ไหมเขาต้องเล็งหลัง half wall หรือว่าหลัง bomb นะครับ หรือเขาเปิดได้เนี่ย ซึ่งมันเป็นมุมที่แบบต่ำไง เราสามารถเล็งจากห้องเล็กได้นะครับ ซึ่งตัวบุกอ่ะเขาต้องโฟกัสหลายจุดเกินไปนะครับ คนที่เล่นห้องเล็กเนี่ยสามารถดักยิงได้สบายๆ จะนอนยิงหรือว่าจะนั่งยิงแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปผมแนะนำให้ทำ rotate ตรงนี้นะครับทำเลยที่ให้ทำ rotate ตรงนี้เพราะว่าบางทีอ่ะถ้าเราจะย้ายจากห้อง archive ไปห้อง armory อ่ะมันต้องเดินผ่านประตูอย่างนี้ใช่ไหมบางทีเขาล็อกรอไปแล้วนะครับ เป็นมุมล็อกหลัง bomb เนี้ยเราก็แบบตายฟรีนะครับ แต่ถ้าเราทำตรงนี้เห็นไหมมุมมันปิดนะ บางทีเขาแบบอยู่หลัง bomb ตรงนู้นนะครับ ซึ่งเราสามารถกระโดดข้ามตรงนี้มาได้ แล้วก็กระโดดเข้าห้องเล็กยิงได้นะครับ ตรงนี้ก็ไว้ rotate เชื่อมห้องไปมา อีกจุดหนึ่งที่ให้ rotate นะ ผมแนะนำตรงนี้นะครับ ที่แนะนำตรงนี้ก็เพราะว่าเราสามารถโยกมาเล่นห้องออฟฟิศได้ครับ ซึ่งมันเป็น half wall ตัวนี้เนี่ยเวลาเรานั่งไปอย่างนี้เขาจะไม่เห็นหัวเรานะครับ คนที่ดันมาจาก hallway เราก็นั่งออกมาโยกปาดได้ หรือว่าเพื่อนเราที่เล่นห้องออฟฟิศเนี่ย ต้องการคนช่วยนะครับ เราก็สามารถ rotate จากประตูตรงนี้มาช่วย cover ได้นะครับ ต่อไปให้มา reinforce ตรงนี้ครับ ที่ให้ reinforce ตรงนี้เพราะว่าผมแนะนำให้เอาคนมาเล่นไว้ตรงนี้สักคนหนึ่งครับ จุดตรงนี้พอ reinforce ปุ๊บเขาไม่สามารถ bang ได้ไง ซึ่งมันเป็นจุดหลบได้นะ เนี่ย สมมุติเราล็อกไว้อย่างนี้ใช่ไหมศัตรูจะเข้ามาเอาอ่ะ ก็คือต้องเดินเข้ามาแล้วก็เล็งมาแบบนี้นะครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่เพื่อนเราออกมาช่วยได้ไงนะครับ จุดนี้ผมแนะนำเลยให้ reinforce ตรงนี้นะครับ ส่วนสามแผ่นนี้ปล่อยไปเลยนะครับผม แล้วก็ reinforce ตรงนี้อีกสองแผ่นครับ ตรงนี้สองแผ่นนี้นะครับ อีกสองแผ่นนะครับ ให้มา reinforce ตรงนี้ครับ ตรง hallway เก้าสิบตรงนี้นะครับ ที่ให้ reinforce ตรงนี้ก็เพราะว่าบางทีฝั่งบุกเข้ามาปุ๊บใช่ไหม เขาสามารถทำ bullet hole ได้เห็นไหม เราก็เล็งไปใน site อะเวลาเราเดินผ่าน site เราอาจจะไม่รู้นะครับ เนี่ย รู้แค่นี้มองไม่เห็นนะครับ ถ้ามองจากใน site อะหรือไม่อะบางทีอะเขาก็ทำรูตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เล็งไป east stair เห็นปะบางทีเราเล่นตัว roam ไงเขามาดักตรงเนี้ย เราเดินขึ้นบันไดมาเราก็เสร็จเขาได้ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วมันจะเหลืออีกหนึ่งแผ่นใช่ไหมอีกหนึ่งแผ่นนะ ถ้าเราเล่นมิล่า ผมแนะนำให้ reinforce ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเรากระจกมิล่ามาติดตรงนี้ใช่ปะปึ๊บถ้าเขาเปิดด้านล่างได้ปุ๊บอะเห็นปะคนเล่นหลังกระจกนี่โดนข้างล่างยิงฟรีเลยนะครับ แนะนำให้ rein ไป แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นกระจกมิล่าใช่ไหม เราก็ไป reinforce ตรงนี้ได้ครับ เนี่ย อีกแผ่นหนึ่งทำไมต้อง reinforce ตรงนี้ใช่ไหม เหมือนกันครับ ถึงแม้ตรงนี้มันจะเอ่อทำ bullet hole เข้าไปได้ ตรงนี้ก็ทำได้ครับ เนี่ย มันก็เป็นรูที่แบบว่าสามารถมองเข้าไปถึงใน site ได้ ถ้า rein ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะยิงจากห้อง break room ไม่ได้นะครับ ต่อไปแนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับ ห้องนี้ครับ ให้เปิดข้างบนตรงนี้นะครับ เปิดก็เพราะว่า ตรงนี้ปกติไม่เป็นรูนะ มันก็จะเป็นทึบๆไปใช่ปะบางทีอ่ะเขาอาจจะกระโดดเข้ามา plant แถวนี้ไง หรือว่ามีโล่ มีอะไรมาดันอ่ะ เราสามารถปา gadget ข้ามจากตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น smoke ซี โฟ เงี้ย เห็นไหมเราปาข้ามมาได้นะครับ ก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับ มาตรง fountain นะครับ ถ้าเรามีลูกซองแล้วก็มีเวลามากพอนะ แนะนำให้เปิดตรงนี้ เปิดเท้าเป็นแนวยาว ที่ให้เปิดเนี่ยเพราะว่าอะไร เวลาเขาบุกมาจาก hallway นะครับ เห็นไหมมุมเขามองไม่เห็นเรานะ ถ้าเรานั่งอยู่ข้างในสุดอะแต่เวลาเขาเดินเข้ามาเราเห็นเขานะครับ เราสามารถ bang ได้ไง เราเห็นเท้าเขาเราก็ bang เข้าตัวเขาได้นะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากครับ เขาต้องนอนจริงอะถ้าเราแบบตรงนี้เราก็ reinforce เลยไหมเราหลบอย่างเงี้ยเขาเดินมาเราได้ยิงฟรีเลยนะครับ ยังไม่พอนะ เราสามารถเล็งจากใน site ได้ด้วยนะเห็นปะเล็งตีนใน site นะครับ ซึ่งคนบุก hallway มันต้องแบบโฟกัสใน site หรือว่าอะไรอยู่แล้วนะครับ เนี่ยโฟกัสหลัง half wall โฟกัสออฟฟิศเนี้ย ตรงตรงนี้ผมเรียกว่าแง่งนะ คือมันเป็นแง่งออกมาอันเดียวเงี้ยก็อาจจะโฟกัสแง่งเงี้ยโดนเรายิงฟรีนะครับ จากตรงนี้ โอเคผมมาเสริม trick เล็ก ๆ ให้นะครับบางคนอาจจะไม่รู้วิธีขึ้นเอ่อตรงนี้นะครับ ให้เราเคาะเอกสารตรงนี้ทิ้งให้เหลือแต่คอมนะอย่าเคาะนะตรงเนี้ย แล้วเดินออกชิดซ้ายหน่อยทางนี้นะครับ เดินขึ้นไปเลยเนี่ยเห็นไหมเดินขึ้นมาง่ายๆเลยครับ แล้วตรงเนี้ยสามารถวิ่งแบบวิ่งซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้เองปุ๊บ ตรงนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเนี่ยให้ยิงตรงนี้ทิ้ง นะครับ เนี่ยเราสามารถเล็ง hallway ได้ด้วยนะครับ จากตรงนี้เล็ง hallway ยังไม่พอเล็งหน้าต่างตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นจุดแบบหลบอะเข้าใจไหม มันเขาอาจจะไม่เช็คข้างบนนี่ไง เวลาเขาเดินมาจาก hallway เงี้ยว่าหน้าต่างเนี่ยเขาก็โฟกัสออฟฟิศนี้เราก็แบบ peek ยิงได้นะครับ จริงๆ เวลาเขาเล่นฝั่งบุกใช่ไหมเขาก็จะมี ไอ คิว มายิงแบตเตอรี่ชาร์จบัณฑิตจากข้างล่างหรือว่าโซเฟียบัคอะไรเงี้ยแอดอะไรงี้นะครับ เราสามารถช่วยจากข้างบนได้นะครับ โดยการเปิดรูเล็กๆแบบนี้ครับ เห็นไหม แล้วเขาโดดมาจากหน้าต่างเราก็เห็นละรูแค่นี้ เราก็ยิงได้ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ประตูเอ่อประตูใหญ่ข้างหน้าอย่างเงี้ย นะเวลาเขาเข้ามาเราก็ยิงได้ทำรูยิงจากข้างบนนะครับ หรือถ้ามุมนี้มันดูเล็งยากๆนะครับ ผมแนะนำให้มาตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เห็นประตูเลยนะครับ เราก็ล็อกรอจากข้างบนได้ มาต่อกันที่ห้องล่างนะครับ ห้องเวิร์กช็อปกับห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เรา reinforce ตรงนี้ครับ เล็งไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นสองแผ่น และแนะนำให้ทำ rotate ตรงนี้นะครับ ห้องนี้ผมแนะนำให้หยิบ Castle มานะ ซึ่งด่านนี้ผมผมว่ามีหลาย site ที่ใช้ Castle นะครับ แล้วมาปิดตรงนี้ครับ ซึ่งเราสามารถเล่นห้องน้ำได้ไง เนี่ย ใช่ไหมเราก็มีพื้นที่เล่นทำ bullet hole ตรงนี้ได้อีกนะครับ ถ้าแบบเขาไม่มาบุกทางเรานะครับ หรือถ้าเขาแบบพัง Castle เนี่ยเราก็สามารถโยกกลับไปเล่นใน site ได้นะครับ ต่อไปผมแนะนำให้ reinforce ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำ rotate ตรงนี้ครับ ทำไปเลย อันนี้ก็เป็นรู rotate จาก site A ไป site B ธรรมดานะครับ ที่ให้ reinforce ตรงนี้บางทีเขา bang นะครับ ที่เขาเข้ามาจาก main door อย่างเงี้ย เขา bang ขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งบางทีเราเล่นอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วแบบเขา bang มาได้ใช่ไหมผมก็แนะนำให้ reinforce ไว้นะครับ แนะนำให้เปิดตีนตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ให้เปิดเนี่ยเพราะว่าบางทีอ่ะ เราสามารถนอนยิงจากมุมนี้ได้ครับ เห็นไหม เขาโดดเข้าหน้าต่างมา เขานั่ง plant เงี้ย เรามานอนยิงหรือว่ามานั่งยิงจากตรงนี้ได้เราจะเห็นนะครับ ซึ่งมันเป็นมุมที่แบบ เวลาฝั่งบุกเขาเขาเข้ามายืนเงี้ยเห็นไหม บางทีเขาไม่ทันระวังนะ เรานั่งยิงจากมุมนู้นนะครับ เขาก็อาจจะได้ kill ฟรีไป reinforce ที่เหลือนะครับ ผมแนะนำให้มาตรงนี้อีกหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ ห้องนี้อีกสองแผ่นนะครับ reinforce ไปเลย เพื่อให้เขาตียากขึ้นนะครับ แล้วเหลืออีกสี่แผ่นเนี่ยให้มา rein ตรงนี้ครับ เอ่อตรงอาคารตรงนี้สองแผ่นนะครับ rein ไปเลยสองแผ่น แล้วก็ตรง armory ตรงนี้อีกสองแผ่น ที่ให้ rein เนี่ยเพราะว่าชั้นบนสำคัญมากนะ เห็นไหมสังเกตไหม ข้างบนเนี่ยเขาสามารถขุดแบบขุดได้หมดเลยนะ มันเป็นพื้น soft wall หมดเลยนะครับเขาสามารถขุดยิงใน site ได้นะครับ ซึ่งแนะนำให้เอาคนมาเล่นชั้นบนเยอะๆสักสองสามคนเลยก็ได้นะครับ เราเล่นเหมือนห้อง armory ได้นะ เนี่ยเปิดดูข้างบนเนี่ยสามารถยิงหน้าต่างได้ด้วยนะครับ เผื่อเขาจะลักไก่มา plant อะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เปิดเหมือนห้อง armory ได้เลยนะครับ กันเขาเดินเข้ามาจากประตูนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้เปิดไปเลยนะ hatch แบบว่าบางทีเขา plant เนี่ยเราต้องการแบบ rotate เร็วๆครับ เราก็เลย drop ลงมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้แนะนำให้เปิดเหมือนกันนะครับ เปิดเลย เพราะว่าบางทีเราสามารถโยน ซี โฟร์ ข้ามอะไรได้นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้เปิดสักรูหนึ่งครับ เนี่ยเป็นมุมจากข้างบนอ่ะ เราสามารถเล็งแล้วมีคนกระโดดหน้าต่างมาเราก็ยิงได้นะครับ ตรงนี้ที่ให้เปิดเพราะว่าเราก็เล็งประตูได้ด้วยเห็นไหม มันเป็นมุมยืนแล้วเห็นประตูนะครับ เขาเข้ามาตรงเนี้ยเนี่ยก็โดนเรายิงจากมุมบนตรงนี้นะครับ พูดถึง castle นะครับ สมมุติว่าเรา barricade ตรงนี้ใช่ไหมเหลืออีกสองอันจะ barricade ไหน แนะนำให้ประตูใหญ่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มา barricade เอ่อตรงนี้ครับ ที่ให้ barricade ตรงนี้เพราะว่าหนึ่งเขาเข้ายากแล้วไอ้ตรงห้อง custom ตรงนี้นะครับ พอเขาเข้ายากเสร็จมาเจอ castle มันเป็นการบีบให้เขาต้องแบบมาเข้าทางเนี้ย ซึ่งมุมเนี้ยมันเสียเปรียบมากนะ มันสามารถโดนใน site เล็งยิงได้สบายอ่ะ ผมเสริมให้นิดหนึ่งนะ ถ้าข้างบนเราอยากมีพื้นที่เล่นมากขึ้นอ่ะ ปกติเรา reinforce สองแผ่นนี้ใช่ไหม เราก็ reinforce แค่แผ่นนี้แผ่นเดียวนะครับ แล้วอีกแผ่นหนึ่งอ่ะมันเดินตรงนี้ครับ เราก็ทำเชื่อมเลย เหมือนห้อง armory อ่ะ ทำเชื่อมเลยนะครับ เราก็จะมีโซนในการเล่นมากขึ้นเห็นไหม เราก็ rotate ไปมา เราให้มีโซนออฟฟิศในการเล่นมากขึ้นด้วยนะครับ ใน Pro League บางทีเขาโล่มาตั้งไว้ตรงนี้นะ คือแบบเขากันเหนียวมากอะห้อง archive ห้อง armory อย่างเงี้ยเขาไม่ปล่อยแตกนะครับ เพราะถ้าแตกปุ๊บนี่คือแบบใน site เล่นลำบากนะครับ ต่อไปเป็น site trailer กับ bathroom นะครับ ผมจะทำเหมือน Pro League เลยนะ คือเขาไม่ reinforce ข้างล่างเลยนะครับ เขาจะขึ้นข้างบนหมดเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไม ที่ให้มา reinforce ข้างบนนะครับ เพราะว่ามันเป็น soft wall หมดเลยเหมือนเดิมนะครับ เราก็เลยแบบต้องแพ็คชั้นบนอ่ะ เดี๋ยวมาพูดถึงจุด reinforce ก่อนนะครับ ตรงนี้สามแผ่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งแผ่นเป็นสี่นะครับ ตรงนี้อีกสองแผ่นเป็นหกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกสองแผ่นเป็นแปดนะครับ นับตรง ninety เป็นเก้านะครับ และตรงนี้อีกหนึ่งแผ่นเป็นสิบพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมเขาถึงมาเลนข้างบนครับ ถึงแม้เขาจะปล่อยข้างล่างใช่ไหม แล้วแบบไม่กลัว plant เหรอใช่ปะเนี่ยตรงเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นมุมที่ยิงได้ทั่วห้องไง เนี่ยถึงแม้เขาเจาะแล้วเขาจะมาเนียน plant เนี่ย เรายิงจากเหลี่ยมนี้ก็ได้นะเห็นปะ เจาะยิงแค่นี้เองนะครับ ได้ยิงข้างล่างละ ซึ่งเราก็ไม่ต้องระแวงคนที่เนียน plant เนี่ย เราฟังเสียงแล้วเขาอาจจะมาแอบ plant เราก็ไม่ยิงฟรีได้เลยนะครับ hatch ตรงนี้ก็เปิดเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเขา จะกระโดดเข้าหน้าต่างเงี้ย เราก็สามารถ peek ยิงได้นะครับ ซึ่งมันเป็นมุมที่แบบ ข้างล่างจะเล็งสู้เรายากนะ เราเล็งจากบน hatch เราจะเห็นตัวเขาเยอะกว่านะครับ และข้างบนผมแนะนำให้ทำรูเชื่อมตรงนี้นะครับ เพื่อให้แบบเราคล่องตัวมากขึ้น เวลาเราจะแบบโยกมาช่วยกันนะครับจำไว้เสมอนะครับ เราพยายามกันห้องบนไม่ให้แตกอ่ะ เพราะว่า ห้องบนเนี่ยมันสามารถยิงไปข้างล่างได้หมดนะครับ แล้วก็เปิด hatch ไปเลย แล้วคำถามก็คือแล้ว site A อ่ะ ถ้าเขาจะมา plant site A เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเราก็สามารถเปิดยิงจากข้างล่างได้ไหมเห็นประตู เขาจะมา plant เนี่ยเราแบบ ยิงได้หมดเลยเห็นปะ เป็นรูที่แบบมองลงไปได้หมดเลย เนี่ย เขาจะมาแอบ plant ตรงไหนเนี่ยเขาเราเล็งจากข้างบนได้หมดเลยนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของที่ว่า เอ่อทำไมทีมใน Pro League บางทีเขาแบบไม่ reinforce ใน site เลย แล้วเขามา reinforce ข้างบนเนี่ย เพราะว่าข้างบนถ้ามันไม่แตกอ่ะมันก็จะเล่นง่ายนะครับ ซึ่งมันเล็งยิงได้หมดข้างบนอ่ะ อย่างที่ว่าแหละ ซึ่งห้องนี้ผมแนะนำให้หยิบ Castle มาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง Castle มันมีลูกซองใช่ไหมมันช่วย set site ช่วยขุด แบบว่าเล็งรูจากข้างบนไปข้างล่างได้อย่างเงี้ย มันจะมีประโยชน์มากนะครับ แนะนำให้ barricade ตรงนี้นะครับ Castle หนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นผมก็แนะนำตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เขาอะตีข้างบนยากขึ้นนะ ตรงนี้เราก็สามารถเปิดรู rotate ได้นะครับ ก็เปิดรูตรงนี้เนี้ย เพื่อให้มีมุมยิงเยอะขึ้นนะครับแบบเขาเข้ามาจากประตูเราก็เล็งได้อย่างเงี้ย นอนเล็งตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาละครับ มาต่อกันที่ห้อง custom นะครับ แนะนำจุด reinforce ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้สองแผ่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกสี่แผ่น เรียงไปเลยเป็นหกแผ่นนะครับ แล้วผมแนะนำให้เรนตรงนี้อีกสองแผ่นนะ เป็นแปดนะครับ ส่วนอีกสองแผ่นนะให้เราวิ่งขึ้นมาชั้นบนครับ แล้วก็เรนตรง armory ตรงนี้สองแผ่นนะครับ แนะนำให้เปิด rotate ไว้เลยนะ เพราะว่า บางทีเราเล่นข้างบนอะ แบบว่าเราสู้เขาไม่ไหวเขาเริ่มเจาะอย่างเงี้ยใช่ไหมเรากันข้างบนไม่ไหวเราสามารถ rotate กลับไปช่วยข้างล่างได้นะครับ ผมแนะนำให้ทำเชื่อมไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยสมมติเรามีคนเล่นห้องตรงนี้ใช่ไหมหลบมุมไปแล้วตอนนี้เรา reinforce แล้วไม่ต้องห่วงใช่ปะ เราสามารถแบบ rotate กลับเข้า site ได้ไปช่วยได้นะครับ ดีกว่าแบบต้องวิ่งออกประตูอย่างนี้ใช่ไหมมันเสี่ยงที่จะแบบโดน เขาล็อกจากหน้าต่างตรงนี้ยิงใช่ปะตรงประตูเนี่ย เป็นมุมล็อกได้นะครับ วิ่งผ่านประตูล็อกก็อาจจะมีสิทธิ์ตาย แต่เราวิ่งผ่านรู rotate ตรงนี้ เป็นมุมที่เขามองมองแทบไม่เห็นอะไม่เห็นเลยนะครับ ห้องนี้ผมก็แนะนำให้หยิบ Bandit กับ Kaid มานะ เพราะว่า มันเจาะได้หมดเลยสองแผ่นตรงนี้แล้วก็สี่แผ่นตรงนี้ ถ้าเรามี Bandit Kaid เราก็จะมีสายฟ้าครบนะครับ ตรง hatch เนี่ย บางทีเราไม่ต้อง rain armory ก็ได้นะสองแผ่น armory ตรงนั้น เราเอามา reinforce hatch ก็ได้นะครับ แต่จริงๆอ่ะผมแนะนำให้เปิดนะ ทำรูเชื่อมแล้วไว้เล่นห้อง เปิดไว้เลยนะครับ เผื่อเขาเข้า site มาเนี่ยเราสะดวก rotate มากนะ เราก็พยายามกันชั้นบนแบบไม่ให้แตกอะ ตรงนี้มันเล็งไปใน site ได้หมดนะครับ แบบเขาเข้า site มาเราก็เล็งยิงได้นะครับ ซึ่งเขาต้องมาตีข้างบนก่อนอยู่แล้วใช่ไหม เราก็เน้นเล่นข้างบนก่อนนะครับ ไม่ให้ข้างบนแตก แล้วก็ ถึงท้ายๆเกมเงี้ย รู้สึกว่าเวลามันน้อยลงอ่ะ เราสามารถที่แบบ drop เข้าไปใน site แล้วกลับมารอเล่นได้นะครับ กลับมารอแบบ เล็ง hatch เล็งประตูเงี้ยนะครับ ซึ่งจุดหลบห้อง custom เนี่ยมันก็เยอะอยู่นะครับ เทคนิคการเล่นฝั่งรับอ่ะมันก็แบบเราต้องยื้อเวลาให้เยอะที่สุดใช่ไหมแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการเล่นอ่ะ ถ้าเราแบบมัวแต่กระจุกอยู่ใน site นะครับ เราก็แบบรอวันโดนอย่างเดียวนึกภาพว่าเขาเจาะเสร็จเขาก็มีมุม angle เยอะกว่าละเขาก็เล็งยิงเข้ามาแบงเข้ามาอย่างเงี้ย ยัด gadget เข้ามาเราก็ตายแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องแบบขยับขยายไปเล่นนอก site บ้างนะครับ หลากหลายหน่อย ซึ่งมันไม่ตายตัวนะผมบอกก่อน เราจะเล่นแบบไหนก็ได้นะ เพื่อให้แบบ ให้ทีมได้รับชัยชนะเล่นยังไงก็ได้นะครับ แต่ถ้าในความคิดผมอะผมคือแบบเวลาเล่นฝั่งรับอะผมจะยื้อ นะครับ ยื้อให้นานที่สุดให้เขาเล่นยากที่สุดแล้วเข้า site ช่วงเวลาท้ายเกมที่สุดอะแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำการเซตห้องในด่าน Border นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันครับผม
Yeah, stop wasting my time. Trying to get mine, get out the way. Move, trying to get paid. Bands on the way, just bought a safe. Ooh, crib with a gate. I need me a lake, but that's on the way. Ooh, yeah, that's on the way. Yeah, that's on the, that's on the way.